จะเป็นการสาธิต การผสมเกสร ยิมโนไคเลเซียมนะคะ จะเป็นยิมโนด่างกับยิมโน แอล บี นะคะ ต้นนี้สองต้น วิธีการก็คือ อ่า จริงๆเราสามารถคีบ คีบเกสร เนี่ยนะคะ เราสามารถคีบเกสรเนี่ย ที่อยู่ข้างในเกสรตัวผู้เนี่ยเอาไปผสมด้านในได้เลย นะคะ แต่ว่าเรา อาจจะไม่ติด อันนี้อ่าเป็นการทดลองนะคะ ดูนะคะ สอง สองอัน ฝักสองอันนี้ก็คืออันนี้ผสมแบบ แหย่ลงไปเลย เอาเกสรตัวผู้แหย่ลงไปเลย สังเกตนะคะว่าไม่มีการปาด ซึ่งมันก็ติดแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดอ่ะเหมือนจะน้อยกว่า อันนี้คือการปาดเห็นไหมคะ เห็นร่องรอยการปาด อันนี้ฝัก แล้วก็เราสามารถใส่เกสรลงไปเยอะๆเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราผสมอ่ะ ลองย้ายมาทางนี้ค่ะ อันนี้ก็ด่างเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหม อันนี้ปาด อันนี้ไม่ปาดนะ ก็ติดนะ ถ้าเกิดแบบว่าเกสรตัวเมียข้างในเขาเปิดดีค่ะ อาจารย์พีย้ายมาตรงนี้ค่ะ โฟกัสตรงนี้ เดี๋ยวจะสาธิตการปาดให้ดูนะ ปาดมันจะทำให้เราชัวร์ว่า เขาจะติด ก็ปาดรอบๆค่อยๆปาดนะคะ เหนือโคน เหนือ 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 เหนือโคนของดอกขึ้นมานิดนึง ปาดรอบๆนะคะ แล้วก็บิดออกแบบนี้นะ มาซูมใกล้ๆเลยค่ะครูพี อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเกสรตัวเมีย อันนี้ที ที่หนึ่งหนึ่งห้านะคะ กับ แอล บี แล้วก็เดี๋ยวจะผสมกับ Black Window ด้วย เดี๋ยวจะเอา Black Window ใส่ด้วยนะคะ Black Window คือต้นนี้ อาจารย์พีซูมมาค่ะ อ่ะ อันนี้คือ Black Window นะคะ
สวย
ค่ะ ก็ ทีสามหนึ่งหนึ่งห้า Black Window แล้วก็ อ่า แอล บี นะคะ โอเค อาจารย์พีกลับมายังต้น แอล บี อ่า Black Window เมื่อกี้มันยังบาน เพิ่งบานวันแรกนะคะ จะยังไม่ ยัง ยังไม่ปาด จะรอให้บานวันที่สองก่อนแล้วค่อยปาดนะคะ อันนี้ก็ปาดเช่นเดียวกัน เพื่อให้ติดดี อันนี้ก็เคยทดลองเห็นไหมคะ ก็คือไม่ได้ปาด อันนี้ไม่ได้ปาดเห็นไหมคะ ส่วนอันนี้ปาดหน่อยนึง อ่ะ โอเค เราก็ผสมได้เลย เอา แอล บี นะคะ ไม่อยากให้ใช้ด่างกับด่าง ต้นด่าง ต้นด่างผสมกับต้นด่างเนี่ยรอยไม่ติดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราผสมด่างกับด่างอ่ะ มันอาจจะหลุดไม่ค่อยติดหรือว่าเผือก ถ้าเกสรตัวเมียเขายังไม่ ยังไม่ บานดีสามารถใช้โฟสิบนะคะ เนี่ยที่คีบเนี่ย เคลียร์เคลียร์เปิดได้แล้วเราก็ อันนี้เป็นดอกของ ที สามหนึ่งหนึ่งห้านะคะ เอาเกสรของเขามาใส่ต้นนี้ เจนพี เห็นไหมคะชัดไหม แล้วเกสรรอบๆเขาเยอะมากเราสามารถเอาไปใส่ต้นอื่นได้นะคะ ก็ประมาณนี้ แบกแหวกก็ได้นะ เสียดายเดี๋ยวไปแหวกของต้นอื่นอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเอา Black Widow เอาเกสรคีบเกสร Black Widow ไว้ใส่ ใส่ทั้งสองต้นเลย เขาจะได้ ปกติ ถ้าบานหลายๆต้นนะคะจะใส่ประมาณสองต้นให้เราลุ้นเอาสองสามต้นนะ เอาต้นสวยๆ เราจะได้ลุ้นว่าตกลงลูกเขาจะออกมาเป็นยังไงเวลาเพาะนะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่าในสวนเนี่ย ฝักติดเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็คือจะเลือกเพาะเฉพาะ ฝักที่เป็นด่างการเพาะเปอร์เซ็นต์จาก ต้นที่เป็นด่างแล้วก็ แอล บี แล้วก็คลิปเท่านั้นนะคะเปอร์เซ็นต์ ก็จะลุ้นกันว่า เปอร์เซ็นต์มันจะ ติดเยอะไหมนะคะอันนี้ด่าง ซึ่งอ่ะอาจารย์พี เลื่อนถอยหลังนิดนึงนะคะอันนี้ก็ติดนะ เปอร์เซ็นต์การเพาะดูนะคะ เมื่อปีที่แล้วเปอร์เซ็นต์การเพาะมันก็กระจัดกระจายเนาะ ก็คือโรยโรย อันนี้ลูก Pink Diamond ค่ะอาจารย์พีซูมใกล้ๆ อันนี้ลูกของ Pink Diamond นะคะ นี่ลูก พี ห้า ผสมกับอย่างอื่นอ่าเปอร์เซ็นต์การด่างอ่ะก็แล้วแต่ว่าเขาจะแจกลูกดีแค่ไหนแต่บางจุดก็ด่างเยอะนะบางจุดก็ด่างเยอะมากนะคะอันนี้ที่เพาะเองเนาะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ